สวัสดีค่ะ เก้าค่ะ ติดต่อเก้าที่ เฟซบุ๊ก ชื่อ เก้ายิปซี เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และที่ ศูนย์หกห้า ห้าหกสาม แปดเจ็ดห้าหก ค่ะ สนับสนุนรายการได้ที่ ศูนย์หกห้า ห้าหกสาม แปดเจ็ดห้าหก ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ ชื่อบัญชีค่ะ นางสาวกนกวรรณ วัฒนา สุขสกุลค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูดวง ราศีมังกร เดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูดวงชาวราศีมังกร ในเดือนกันยายนกันค่ะ มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องการงาน การงาน เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องการงาน การงานของชาวราศีมังกร เปอร์เซ็นต์ขึ้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรืออาจจะเป็น หรืออาจจะเป็นการบอกล่วงหน้า หรืออาจจะเป็นการบอกล่วงหน้า ให้รู้ว่านับจากนี้ไป ภายใน สาม เดือน ภายใน เก้าสิบ วัน นับต่อจากนี้ไปก็คือภายใน สาม เดือนภายใน เก้าสิบ วัน การงานของชาวราศีมังกรจะกระเถิบดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆ และโชคดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ขอให้ชาวมังกรสู้ๆนะคะ อีก สาม เดือนค่ะ อีก เก้าสิบ วันค่ะ เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการงานขึ้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องการเงิน การเงินอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องการเงิน การเงินอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การเงินเป็นการบอกให้รู้ว่า ช้าหน่อย ช้า ช้าหน่อยค่ะ ยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะใช่ทั้งหมดขนาดนั้น แต่เดี๋ยววันข้างหน้าจะชัดเจนดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ วันข้างหน้าในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกร จะกระเถิบดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้ชาวมังกรอดทนไว้ค่ะ เข้าใจว่า อีกสามเดือนข้างหน้าค่ะ อีกสามเดือนข้างหน้า ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาอดทนไว้ค่ะ เข้าใจว่าพอขึ้นมกราปุ๊บ จะต้องเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวมังกรมากๆแล้วค่ะ จากการเงินในเวลานี้ขึ้นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันข้างหน้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเรื่องที่สามนะคะ เป็นเรื่องการเดินทาง เรื่องที่สามเป็นเรื่องการเดินทาง การเดินทางเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมุมที่ชาวมังกรต้องผ่อนคลาย ผ่อนคลายตัวเองลงนะคะ เพราะว่าตัวเองอาจจะมีความเครียดความวิตกกังวล หรือในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตหลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้ชาวมังกรน่ะ ทำให้ชาวมังกรน่ะ เกิดความรู้สึก หรือเกิดความรู้สึกที่เรียกว่า เงียบเหงาอ้างว้างโดดเดี่ยว ในช่วงเวลาแห่งการเดินทางนี้ก็ได้อีกเช่นกันค่ะ คงมีเรื่องที่ต้องจัดการสะสาง หรือทำให้เกิดความชัดเจนแต่เพียงลำพัง แต่เพียงผู้เดียว ก็เป็นไปได้อีกเช่นกันค่ะ แต่เอาเป็นว่าในเรื่องของการเดินทางเนี่ย คือยังรับมือ ยังรับมือได้อยู่ ยังรับมือได้ดีอยู่ค่ะ ยังมีทางออกที่ดีอยู่ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเรื่องที่เหมือนต้องจัดการทำให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางอะค่ะ สุดท้ายแล้วก็เข้าที่เข้าทางค่ะ ต่อไปเรื่องที่สี่นะคะ เป็นเรื่องโชคลาภ เรื่องที่สี่เป็นเรื่องโชคลาภ โชคลาภของชาวราศีมังกรดูจะยากอยู่ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เข้าใจง่ายๆว่ายังไม่ถึงเวลา ยังไม่มี เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ใช้คำว่าอะไรอะ ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ใช่ ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ใช่เวลาอะไรทั้งนั้น คือเป็นช่วงเวลาของการต่อสู้ในเรื่องที่มันแบบว่าต่อสู้อย่างหนักอะมากกว่าค่ะ คือจะฝัน จะฝันให้มันเป็นไปได้ว่าโชคลาภลอยเนี่ยให้มันเกิดขึ้นเนี่ย เหมือน เหมือนมันยากอะค่ะ โชคลาภลอยเนี่ยเหมือนให้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันค่อนข้างยากอะค่ะ มัน มัน มันค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าต้องต่อสู้อย่างหนัก ไม่ว่าเรื่องอะไรในชีวิตอะ มันถึงจะได้มานะคะ คือต้องต่อสู้อย่างหนักทุกเรื่องอะค่ะ เอาเป็นว่าโชคลาภน่ะมีขึ้นแต่น้อยค่ะ ขึ้นแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปเรื่องที่ เรื่องที่ห้านะคะ เรื่องที่ห้าเป็นเรื่องการเรียน การเรียนไม่ว่าจะเป็นการเรียนเสริมในด้านต่างๆ การเรียนเพิ่มทักษะในด้านต่างๆ เอาเป็นว่าเป็นการเรียนทุกอย่างอะค่ะ ครอบคลุมทั้งหมดเลยอะค่ะ จะเรียนอะไรก็ตาม เรียนวิชาชีพก็ตาม รวมทั้งหมดเลยค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปเรื่องที่หกแล้ว เรื่องที่หกแล้วนะคะ เป็นเรื่องความรักค่ะ เป็นเรื่องความรักค่ะ เป็นเรื่องของหวานใจ ดวงใจ สุดที่รัก สิ่งล้ำค่า ครบแล้วค่ะ <laughs> ความรักของชาวราศีมังกร เอาเป็นว่ามันขึ้นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เป็นการบอกให้รู้ว่า เป็นการบอกให้รู้ เป็นการบอกให้รู้ว่า หรือบอกล่วงหน้า หรือบอกล่วงหน้าก็ได้ค่ะว่า นับจากวันนี้ไป ภายใน สาม เดือน ภายใน เก้าสิบ วัน เรื่องความชัดเจนของเรื่องนี้ เรื่องความรักนี้ จะกระเถิบดีขึ้นไปเรื่อยๆ จะชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆ จะโชคดีขึ้นไปเรื่อยๆ จากที่โชคร้ายมาเยอะแล้วค่ะ ในความรักของชาวราศีมังกร ในความรักของชาวราศีมังกรเนี่ย จากที่โชคร้ายมามากแล้ว จากที่รอคอยมานานมากแล้ว ก็จะ ชัดเจนขึ้น โชคดีขึ้น ราบรื่นขึ้น มั่นคงขึ้น เอ่อ เป็นแบบนี้เลยค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่เจ็ดนะคะ เรื่องที่เจ็ดการขายที่ดิน เรื่องที่เจ็ดการขายที่ดิน การขายที่ดิน การขายที่ดินเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วระยะเวลาในการขายได้เนี่ย เข้าใจว่า เออ สี่ถึงหกเดือนค่ะ สี่ถึงหกเดือนค่ะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์มันขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก้ำกึ่งกันอยู่ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าถ้าถามความก้ำกึ่งมีไหม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ระยะเวลา สี่ถึงหกเดือนค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่เราเหมือนต้อง ต้องเขาเรียกอะไรนะคะ ในเรื่องการขายที่ดินเนี่ย ก็ต้องแบบว่าตั้งใจทำตลอดอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเก้า ล้างไพ่ก่อนนะคะ ล้างไพ่ก่อนนะคะ ล้างไพ่แล้วก็หยิบไพ่ค่ะ กำลังล้างไพ่แล้วก็กำลังหยิบไพ่นะคะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง กำลังล้างไพ่และกำลังหยิบไพ่ค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันค่ะ เรื่องที่แปดค่ะ เรื่องที่แปดเป็นเรื่องของการขายบ้าน เรื่องที่แปดการขายบ้าน เออ ขายได้ค่ะ ขายได้ค่ะ ดีค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่าในวันข้างหน้า ในเรื่องของการขายบ้านนี้ ในเวลา เอ่อ ภายใน สาม เดือน ภายใน เก้าสิบ วัน เรื่องนี้จะชัดเจนขึ้น โชคดีขึ้นหรือ สามถึงหก เดือนก็ได้ค่ะ ถ้าเร็วสุดคือ สาม เดือน ถ้าช้าหน่อยก็ สามถึงหก เดือนค่ะ เรื่องนี้จะมีความชัดเจนขึ้น ราบรื่นขึ้น สมหวังขึ้นค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ต่อไปเรื่องที่เก้าแล้ว เรื่องที่เก้าแล้วนะคะ เรื่องที่เก้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม เรื่องที่เก้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม มีค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แม้จะมีเรื่องราวแห่งความยุ่งยากหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วมีทางออกที่ดีค่ะ คือเจอปัญหาอย่างหนักมากค่ะ สำหรับชาวมังกร เจอปัญหาอย่างหนักมากค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วมีทางออกที่ดีค่ะ ใช้ลางสังหรณ์กับสัญชาตญาณ จัดการปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ เลือกทางที่ดีค่ะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบแล้วนะคะ เรื่องที่สิบ มีอุบัติเหตุไหม อ่า เอางี้นะคะ ถ้าประมาท ถ้าสะเพร่า ถ้าเลินเล่อ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะ โอกาสในการเกิดขึ้น แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องไม่ใจร้อนวู่วามนะคะ บางทีอุบัติเหตุอาจจะไม่จำเป็นจะต้องหมายถึงเป็นเรื่องราวของการขับรถชนหรืออะไรแบบนั้น ตัวเองทำให้ตัวเองบาดเจ็บอ่ะ นี่ก็เป็นได้ค่ะ นี่ก็เป็นอุบัติเหตุได้ค่ะ ตัวเองกระแทกนั่นชนนี่ กระแทกนั่นชนนี่ ชนโน่นชนนี่ชนนั่นเองอัตโนมัติหมายถึงตัวเองทำตัวเองอะค่ะ ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับยานพาหนะ นี่ก็ได้อีกเช่นกันค่ะ เอาเป็นว่าเวลาทำอะไร ก็ค่อยๆทำ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ลดความใจร้อนให้ได้ แล้วทุกอย่างก็ควบคุมได้ค่ะ แล้วมันก็ยังควบคุมได้อยู่ค่ะ การที่จะไม่เกิดอุบัติเหตุมีค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่จะไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบเอ็ดนะคะ เรื่องที่สิบเอ็ด การมีบ้านใหม่ เรื่องที่สิบเอ็ด การมีบ้านใหม่ การมีบ้านใหม่ตั้งแต่มือหนึ่ง มือสอง มือสาม มือสี่ มือห้า มือหก ครบแล้วค่ะ การมีบ้านใหม่นี้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การมีบ้านใหม่นี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกให้รู้ว่า ต้องใช้ความใจเย็น ใช้ความอดทน ใช้การรอคอย และก็รอเวลา รอโอกาส รอโชคชะตาด้วยค่ะ รอเวลา รอโอกาส รอโชคชะตาค่ะ แล้วก็ระยะเวลาเข้าใจว่าต้องเผื่อเรื่องนี้ไปที่ หก เดือนเต็มๆค่ะ หก เดือนเต็มๆ ต่อไปเรื่องที่สิบสองนะคะ การออกรถใหม่ เรื่องที่สิบสอง การออกรถใหม่ การออกรถใหม่ก็ตั้งแต่ มือหนึ่ง มือสอง มือสาม มือสี่ มือห้า มือหก ครบแล้วค่ะ <laughs> ก็เป็นการบอกให้รู้ว่าจะออกได้ไม่น่ากี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเพียงแค่ว่าตัวเองต้องตั้งใจอย่างต่อเนื่อง ตั้งใจอย่างต่อเนื่อง ต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ ต้องตั้งใจอย่างต่อ ต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ ต้องตั้งใจอย่างต่อเนื่อง ห้ามแปรปรวนซะก่อนนะคะ เออ คืออย่าแปรปรวนซะก่อน แล้วก็ระยะเวลาของเรื่องนี้เราเผื่อไปที่ หก เดือนเต็มค่ะ ประมาณ หก เดือนเต็ม ถ้าอย่างเร็วก็ สี่ เดือน อย่างช้าก็ หก เดือนค่ะ เข้าใจว่าในเรื่องนี้ถึงจะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นความชัดเจน เป็นความสมหวัง ต่อไปเรื่องที่สิบสามนะคะ เรื่องที่สิบสาม เลขที่บ้าน เลขที่บ้านที่กำลังอยู่ หรือเลขที่บ้านที่กำลังจะไป ที่กำลังจะไปที่ใหม่ เลขที่ห้องที่กำลังอยู่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ห้องใหม่ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เออ เท่าไหร่ดีอะ เท่าไหร่ดี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือไม่ได้แย่ค่ะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเพียงตัวเราที่ต้อง เออ เขาเรียกอะไรนะคะ เขาเรียก เขาเรียกว่า มีเพียงตัวเราอะค่ะ ที่ต้อง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตั้งใจทำ ต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ความสำเร็จ ความสำเร็จ ความสมหวัง รออยู่ค่ะ เออ ตั้งใจทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยค่ะ ความสำเร็จ ความสำเร็จ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบสี่นะคะ เป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องที่สิบสี่ เรื่องของสุขภาพ สุขภาพนี้ก็คือสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ ยังดีอยู่ ยังไหวอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม สุดท้ายยังประคองประคอง สุดท้ายยังประคองประคองตัวเองได้อยู่ค่ะ ยังดีอยู่ค่ะ ยังไหวอยู่ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็คือยังประคองประคองตัวเองได้ดีอยู่ค่ะ ยังเขาเรียกว่าเข้าใจง่ายๆคือยังประคองตัวเองได้ดีอยู่ยังใช้ได้อยู่ยังรู้เรื่องรู้ราวอยู่ค่ะ <laughs> ว่าต้องเอ่อจัดการตัวเองคือประมาณว่าตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงขึ้นนะคะ ในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของจิตใจเนี่ยมันมีความมั่นคงขึ้นทำให้ในเรื่องของร่างกายเนี่ยมันก็ดีขึ้นตามไปด้วยเออคือทำให้พอเมื่อจิตใจเกิดความมั่นคงขึ้นทำให้ ร่างกายเนี่ยก็มีความมั่นคงขึ้นไปด้วยค่ะเอาเป็นว่าในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจดีอยู่ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงไหมถึงค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถึงค่ะ เดี๋ยวก้าวล้างไพ่ก่อนนะคะหมดไปสิบสี่เรื่องแล้วค่ะก้าวล้างไพ่ก่อนนะคะ สิบสี่เรื่องแล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ กำลังจัดการอยู่ค่ะกำลังจัดการอยู่ กำลังล้างไพ่อยู่ค่ะแล้วก็วางไพ่ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง <laughs> กำลังจัดการอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่าต่อไปเป็นเรื่องที่ สิบห้านะคะ เรื่องที่สิบห้า เรื่องที่สิบห้า การสอบข้าราชการการสอบเข้ามหาการสอบเข้ามหาวิทยเขาเรียกอะไรนะ <laughs> เอาใหม่ขอโทษค่ะ การสอบข้าราชการการสอบเข้ามหาวิทยาลัยมหาวิท มหาวิทยาลัยการสอบเข้าในที่ต่างๆการสอบเข้าในที่ต่างๆเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะต่อสู้ให้เต็มที่เลยค่ะ เขาเรียกอะไรนะคะ โชคชะตาและวาสนามาแล้วค่ะต่อสู้ให้เต็มที่เลยค่ะ ตกลงว่าเรื่องที่สิบห้าการสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหา มหาวิทยาลัย การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าไป การสอบเข้าไปในสถานที่ต่างๆ การสอบเข้าไปในสถานที่ต่างๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เรื่องที่สิบหกนะคะ การค้าขาย เรื่องที่สิบหก การค้าขาย เรื่องที่สิบหก การค้าขาย การค้าขายเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สิบหก การค้าขาย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีมุมที่ต้องรับมือ มีมุมที่ต้อง เอ่อ จัดการ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็คือจัดการได้ด้วยความเรียบร้อยสวยงาม เออ ถึงแม้ว่าจะมีมุมยากหน่อย ยากหน่อย ยุ่งยากมากมากๆหน่อย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจัดการได้ค่ะ เข้าที่เข้าทางได้ค่ะ ดีขึ้นได้ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สิบเจ็ด เรื่องที่สิบเจ็ด การใช้หนี้ การใช้หนี้เป็นไปตามโชคชะตาเลยค่ะ คือมีความการใช้หนี้เป็นไปตามโชคชะตาเลยค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วตัวเองเนี่ยก็มีสมาธิ หรือมีเขาเรียกอะไรนะ มีกำลังใจที่ดี มี มีการกระทำที่ดีๆอะค่ะ ตัวเองแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ทำตัวเองให้มันดีๆอะค่ะ มีกำลังใจที่ดี มีสติปัญญา มีทักษะ มีไหวพริบปฏิภาณ ก็คือตัวเองกำลังอะครบถ้วนดีค่ะ กำลังในสิ่งเหล่านี้ กำลังในสิ่งเหล่านี้ครบถ้วนดีค่ะ ทั้งทักษะ ทั้งไหวพริบปฏิภาณ ทั้งความคิด ความอ่านหลายๆอย่าง ทำให้ในเรื่องที่เราเรียกกันว่าการใช้หนี้เนี่ยค่ะ เรื่องที่สิบเจ็ดเนี่ย การใช้หนี้จึงมีความเป็นไปได้สูงพอตัวค่ะ จึงมีความเป็นไปได้สูงพอตัวค่ะ รวมถึงโชคชะตามาถึงด้วยเช่นกันค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ก็เป็นการรอคอยที่ปวดใจ เป็นการรอคอยที่กว่าจะหลุดพ้นจากพันธนากว่าจะ แต่ก็เป็นการรอคอยที่ปวดใจ เป็นการรอคอยที่กว่าจะหลุดพ้นจากพันธนาการได้นี่ก็เล่นเอา เอ่อ ยุ่งยากพอตัวค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเป็นไปตามอย่างที่เก้าบอกเมื่อกี้อะค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเรื่องของการใช้หนี้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่สิบแปดนะคะ เรื่องที่สิบแปด การเลิกกับมือที่สาม เรื่องที่สิบแปด การเลิกกับมือที่สาม มีความหวังไหม มีความเป็นไปได้ไหม เอ่อ มีความหวังและมีความเป็นไปได้ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราเองก็ต้องไม่ใจร้อนวู่วามนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เพราะโชคชะตาก็ เป็นช่วงๆของแต่ละคนค่ะ โชคชะตาเป็นช่วงๆของแต่ละคนค่ะ เอาเถอะค่ะ เรื่องนี้ยังพอมีความหวังอยู่ค่ะ ไม่ได้แย่ทั้งหมดขนาดนั้นเมื่อท้ายที่สุดแล้ว ต่อไปเรื่องที่สิบเก้านะคะ เรื่องที่สิบเก้า การติดทหาร เรื่องที่สิบเก้า การติดทหาร จากไพ่ที่ขึ้นเก้า จากไพ่ที่ขึ้นเก้าเข้าใจว่าติดนะคะ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เอ่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ในการติดทหารเนี่ย เก้าเข้าใจว่าติดค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเรื่องที่ยี่สิบนะคะ เรื่องที่ยี่สิบ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม เรื่องที่ยี่สิบ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม มีค่ะ แต่ตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรเหมือนกับ เอ่อ ลดทอนลง เอ่อ เข้าใจมากขึ้นในความตั้งใจในความจริงใจของเรา ก็ทำให้เขาเหมือนแบบว่าผ่อนคลาย ผ่อนคลายกับเราขึ้นนะคะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าคลายล็อกดาวน์กับเราแล้วอะค่ะ <laughs> เขาเรียกคลายล็อกดาวน์ใช่ไหมอะ ก็คือเจ้ากรรมนายเวรเริ่ม เริ่มผ่อนคลายล็อกดาวน์อะจากเราบ้างแล้วค่ะ มีความที่เหมือนกับแบบว่า คิดดีๆต่อเราอะได้บ้างแล้วค่ะ จึงเหมือนกับส่งเสริมเราอะได้บ้างแล้วอะค่ะ อ่า เปอร์เซ็นต์ในความโชคดีเรื่องนี้มีขนาดไหน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงไหม ถึงค่ะ ต่อไปเรื่องที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เรื่องที่ยี่สิบเอ็ด การชนะคดีความ เรื่องที่ยี่สิบเอ็ด การชนะคดีความ แม้จะมีมุมที่ดูเหมือนว่า เออ ซับซ้อน ยุ่งยาก เป็นไปไม่ได้ ซับซ้อนยุ่งยากเป็นไปไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันมีเรื่องโชคดี มีเรื่องที่เป็นไปได้ค่ะ มีเรื่องโชคดี มีเรื่องที่เป็นไปได้ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในโอกาสที่เราจะชนะคดีความเนี่ยค่ะ แต่ในระหว่างนี้ตัวเราต้องเหมือนกับ ใช้ความสงบนิ่งด้วยนะคะ เพราะบางทีในปัญหาแห่งความพลุงพลังเนี่ย หรือความซับซ้อนที่เรามองไม่ออกเนี่ย เราก็ สงบนิ่งค่ะ มีสมาธิค่ะ ใช้ทักษะใช้ไหวพริบปฏิภาณค่ะ อืม ใช้ความใจเย็นใช้ความรอบคอบด้วยค่ะ เอาเป็นว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเรื่องของการชนะคดีความค่ะ อ่า ยังเหลืออีกสามเรื่องนะคะ เดี๋ยวก้าวล้างไพ่ก่อนนะคะ แล้วก็หยิบไพ่นะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ก้าวล้างไพ่และหยิบไพ่ก่อนนะคะ อีกสามเรื่อง เดี๋ยวนะคะ ล้างไพ่และหยิบไพ่อยู่ค่ะ อีกสามเรื่องค่ะ เดี๋ยวนะคะ อีกสามเรื่อง อ่า ต่อไปนะคะ เรื่องที่ยี่สิบสองนะคะ เรื่องที่ยี่สิบสอง การออกจากเรือนจำ เรื่องที่ยี่สิบสอง การออกจากเรือนจำ มีความหวังไหม มีความหวังค่ะ แต่ว่าช้ามากค่ะ ช้านะคะ ช้าค่ะ ความหวังอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ มันก้ำกึ่งกันอยู่ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ช้ามากๆค่ะ แต่ว่ามีความหวังกับเรื่องนี้ได้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่ยี่สิบสามนะคะ การมีลูก เรื่องที่ยี่สิบสาม การมีลูก การมีลูกเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การมีลูกเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่ยี่สิบสาม การมีลูกเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องห่างจาก จากคนรัก จาก ช่วงนี้อาจจะต้องห่างจากที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คนรักของเราอ่ะ คนรักของเราก็ ก็คือหวานใจ ดวงใจ สุดที่รัก สิ่งล้ำค่า ครบแล้วค่ะ <laughs> ก็คือเราอาจจะต้องห่างกันสักหน่อยนึง เพื่อที่จะต้องทำเรื่องบางอย่างอะค่ะ เพื่อที่จะต้องทำเรื่องบางอย่างเนี่ย ให้ราบรื่นสำเร็จสมหวังอะค่ะ ก็รอคอยอีกสักหน่อยเถอะค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยมันมีความชัดเจน แล้วก็มีความที่จะเป็นไปได้ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเรื่องของการมีลูกนี้ ก็คือบอกให้เรารู้ว่าเอาเถอะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราอาจต้อง เขาเรียกอะไรนะ ในเรื่องของการมีลูกเนี่ย เรื่องที่ยี่สิบสามเนี่ย อาจมีช่วงที่เราต้องห่างจากคนรักบ้างเล็กน้อย เพราะต่างคนต่างต้องมีภาระหรือมีเรื่องราว มีความจำเป็นที่ต้องจัดการนะคะ ให้เข้าที่เข้าทางอะค่ะ เพื่อทำให้ชีวิตจัดการให้เข้าที่เข้าทาง เพื่อทำให้ชีวิตมันดีขึ้นไปกว่านี้ค่ะ ต่อไปเรื่องที่ยี่สิบสี่แล้วนะคะ เรื่องที่ยี่สิบสี่เป็นเรื่องของความสมหวัง เรื่องที่ยี่สิบสี่ ความสมหวัง ความสมหวังบอกให้รู้ว่า จากการที่ตัวเองเนี่ย มั่นคงขึ้น สงบนิ่งขึ้น เข้าที่เข้าทางมากขึ้น ความร่มเย็นของชีวิตก็ตามมา ความร่ำรวยก็ตามมา ก็คือตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงขึ้น สงบนิ่งขึ้น คือประมาณว่าตัวเองมีความพร้อมมากขึ้นนะคะ จึงทำให้ความร่มเย็นในชีวิตอะเกิดขึ้น ความร่ำรวยก็เกิดขึ้น เอาเป็นว่าในเรื่องของความสมหวังเนี้ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะ หรือบอกให้รู้ว่า หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายใน สาม เดือน ภายใน เก้าสิบ วัน ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา ครบ สาม เดือนพอดี ตุลาพฤศจิกาธันวา ก็คือตั้งแต่มกราเป็นต้นไป ก็คือชาวราศีมังกรเนี่ย ตั้งแต่มกราเป็นต้นไปเนี่ย มกราปีหน้าค่ะ ที่จะมาถึง จะเจอแต่เรื่องที่เรียกว่า ตัวเองเนี่ยมีแต่ความสำเร็จแล้วอะค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มค่ะ ชาวราศีมังกรก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ อีก เก้าสิบ วันที่เหลือนี้ อีก เก้าสิบ วันที่เหลือ อีก สาม เดือนที่เหลือข้างหน้านี้ผ่านไปให้ได้อย่างดีที่สุดนะคะ พอไพ่ก็ขึ้นว่าจะผ่านไปได้ และก็ผ่านไปได้อย่างดีที่สุดค่ะ ขึ้นขนาดไหน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มค่ะ แล้วก็อย่างที่ก้าวบอกเมื่อกี้ยังบอกถึงวันข้างหน้าอีกด้วยค่ะ เอ่อ ก้าวขอให้มีความร่ำรวยเยอะๆค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ <laughs> หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ก้าวค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ